สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่อพี่แบมนะคะ
ค่ะพี่ชื่อพี่เนยนะคะ
ค่ะพี่ชื่อพี่อู๋นะคะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกพี่นะคะจะพาน้องๆทุกคนนะคะ ไปชมกิจกรรมการเรียนการสอนภาคปฏิบัตินะคะ ของนักศึกษาพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณนะคะ แต่เอ๊ะวันนี้นะคะเราจะไปชมเอ่อหัวข้อเรื่องอะไรดีคะพี่เนย
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารับชมในหัวข้อขั้นตอนการทำแผลค่ะ ซึ่งการทำแผลจะมีทั้งหมด สาม ขั้นตอนนะคะ มีอะไรบ้างคะ
หนึ่งนะคะจะเป็นการทำแผลแบบ dry dressing เป็นการทำแผลแห้งค่ะสองจะเป็นการทำแผลแบบ wet dressing ซึ่งเป็นการทำแผลเปียกค่ะ และสามนะคะเป็นการทำแผลแบบ drain dressing คือการทำแผลที่มีท่อระบายค่ะ
โอ้โห อย่างเงี้ย แล้วมันมีวัตถุประสงค์อะไรคะทำไปเพื่ออะไรคะพี่แบม
วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อส่งเสริมการหายของแผลนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดแผลและยังป้องกันการติดเชื้อของแผลด้วยนะคะทุกคน
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะคะ เราไปรับชมการทำแผลในคลิปวิดีโอได้เลยค่ะไปเลย
ไปกันเลย
หนึ่งนะคะ แผลแบบ dry dressing นะคะ มีขั้นตอนการทำแผลดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ ตรวจสอบแผนการรักษา จากนั้นนะคะ เราจะแจ้งให้ผู้ป่วยทราบเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ และอธิบายให้ผู้ป่วยเข้าใจนะคะ จากนั้นก็คือจะใส่แมส ใส่ถุงมือ disposable เพื่อประเมินสภาพของแผล แกะผ้าปิดแผลออกนะคะ แล้วก็ประเมินค่ะ แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม จากนั้นเราก็จะทิ้งถุงมือนะคะ แล้วก็ล้างมือ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์นะคะได้แก่ หนึ่ง เซตทำแผล สอง ผ้าก๊อซ สาม สำลี สี่ น้ำยา normal saline นะคะ ห้า ถุงใส่ขยะ หก พลาสเตอร์ปิดแผล และ เจ็ด ถุงมือ disposable สอง คู่ค่ะ
ต่อไปนะคะก็คือก่อนเปิดเซตทำแผลนะคะ ให้ตรวจสอบ autoclave tape นะคะ และวันหมดอายุก่อน จากนั้นนะคะก็คือเปิดเซตทำแผลโดยเปิดจากด้านไกลตัว ด้านซ้าย ด้านขวา และด้านใกล้ตัวนะคะ ระวังอย่าให้ contaminate นะคะ ใช้ผ้าห่อเซตนะคะ เป็นตัวหยิบผ้าที่อยู่ในเซตออกมานะคะ จากนั้นใช้ผ้าห่อเซตนะคะ จับ forceps ให้ออกมานะคะ ข้างนอกเซตค่ะ จากนั้นก็คือเราใช้มือจับ forceps ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะตรวจสอบ Compliance Sterilize นะคะ ว่าผ่านการใช้งานหรือปราศจากเชื้อหรือเปล่านะคะ หากมีแถบสีดำขึ้นนะคะ แสดงว่าผ่านการทำให้ปราศจากเชื้อแล้ว สามารถใช้เซตทำแผลนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการเท ศูนย์จุดห้า normal saline นะคะสำหรับทำแผลลงไปในถ้วยที่อยู่ในเซตทำแผลนะคะ ในเซตทำแผลนะคะ จะมีสำลีและผ้าก๊อซอยู่นะคะ หากประเมินว่าไม่เพียงพอนะคะ ก็คือสามารถเติมได้นะคะ โดยการฉีกลงไปในเซตทำแผลได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะเตรียมอุปกรณ์นะคะ ไปที่เตียงผู้ป่วยค่ะ กั้นม่านเฉพาะที่จำเป็น จัดผู้ป่วยให้อยู่ท่าที่เหมาะสมนะคะ ใส่ถุงมือคู่ที่หนึ่งค่ะ แกะพลาสเตอร์ออก เปิดผ้าปิดแผลอันเดิมนะคะ อย่างนุ่มนวลแล้วถอดถุงมือทิ้งนะคะ ในถุงขยะค่ะ จากนั้นก็คือล้างมือให้สะอาดนะคะ เปิดเซตทำแผลอย่างถูกวิธีนะคะ แล้วใส่ถุงมือคู่ที่สอง จากนั้นทำแผลนะคะ โดยยึดหลัก aseptic technique ค่ะ โดยใช้ non-tooth forceps นะคะ คีบสำลีค่ะ ชุบ ศูนย์จุดห้า normal saline ส่งไปให้ tooth forceps นะคะ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างเสมอ บิดหมาดๆ โดยใช้ tooth forceps นะคะ คีบสำลีทำความสะอาดเป็นวงกลม จากขอบแผลนะคะ ออกไปประมาณ สอง นิ้วค่ะ ไม่เช็ดย้อนกลับไปกลับมานะคะ เช็ดจนสะอาดค่ะ จากนั้นปิดแผลด้วยผ้าก๊อซให้เรียบร้อย โดยใช้ผ้าก๊อซนะคะ ซ้อนทับกันประมาณนิ้วครึ่งนะคะ และเลยขอบแผลแต่ละด้านนะคะ ประมาณนิ้วครึ่งค่ะ เรานะคะจะปิดพลาสเตอร์นะคะ ตามแนวขวางของลำตัวอย่างถูกต้องนะคะ อาจพับมุมเล็กน้อยนะคะ เพื่อง่ายต่อการแกะพลาสเตอร์นะคะ ในครั้งต่อไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำสิ่งที่ใช้แล้วนะคะ ทิ้งในขยะติดเชื้อ และนำเซตทำแผลนะคะ ฉีดน้ำยาทำความสะอาดตามนโยบายของโรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ การทำแผลแบบ wet dressing นะคะ มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ การทำแผลชนิดเปียก ปฏิบัติเหมือนการทำแผลขั้นตอนที่ หนึ่งถึงสิบสาม ของ dry dressing เลยนะคะ สิบสี่ ใส่ถุงมือคู่ที่หนึ่ง แกะพลาสเตอร์ เปิดผ้าก๊อซอันเดิมออกอย่างนุ่มนวล แล้วถอดถุงมือทิ้งในถุงขยะนะคะ สิบห้า ล้างมือด้วยน้ำยาล้างมือแห้งค่ะ สิบหก เปิดเซตทำแผลอย่างถูกต้อง และใส่ถุงมือคู่ที่สองนะคะ สิบเจ็ด ใช้ Non-Tooth Forceps คีบสำลีชุบ ศูนย์จุดเก้า normal saline ส่งไปให้ Tooth Forceps ซึ่งจะอยู่ด้านล่างเสมอ บิดหมาดๆ แล้วใช้ Tooth Forceps คีบสำลีทำความสะอาดเป็นวงกลม จากขอบแผลออกไปประมาณ สอง นิ้วนะคะ ไม่เช็ดย้อนกลับไปกลับมา จากนั้นใช้สำลีก้อนใหม่เช็ดในแผลจนสะอาด แล้วนำผ้าก๊อซชุบ ศูนย์จุดเก้า normal saline จุ่ม บิดพอหมาดๆ แล้วใส่ไว้ในแผลจนปิดแผลได้หมดนะคะ สิบแปด ปิดแผลด้วยผ้าก๊อซให้เรียบร้อย โดยให้ผ้าก๊อซซ้อนกันประมาณ หนึ่ง นิ้ว และเลยขอบแผลแต่ละด้านประมาณ หนึ่ง นิ้วนะคะ ปิดให้หนาพอที่จะซึมซับสิ่งคัดหลั่งที่ออกมาจากแผลได้ค่ะ สิบเก้า ปิดพลาสเตอร์ตามแนวขวางของลำตัวอย่างถูกต้อง อาจพับมุมเล็กน้อยเพื่อให้ง่ายต่อการแกะครั้งต่อไปนะคะ ยี่สิบ นะคะ นำของที่ใช้แล้วทิ้งขยะติดเชื้อ แล้วก็นำเซตทำแผล น้ำยาทำความสะอาดตามนโยบายของโรงพยาบาลนะคะ
การทำแผลที่มีท่อระบาย ปฏิบัติเหมือนการทำแผลขั้นตอนที่ หนึ่งถึงสิบสาม ของ Dry Dressing แต่เพิ่มการเตรียมอุปกรณ์คือ กรรไกร sterile สำหรับตัดผ้าก๊อซเป็นรูปตัว Y หรืออีกวิธีหนึ่งคือการพับครึ่งผ้าก๊อซแล้วสอดใต้แผล drain ซึ่งในวันนี้เราจะใช้วิธีการพับครึ่งผ้าก๊อซกันค่ะ
สิบสี่ ใส่ถุงมือคู่ที่หนึ่ง แกะพลาสเตอร์ เปิดผ้าก๊อซอันเดิมออกอย่างนุ่มนวล แล้วถอดถุงมือทิ้งลงในถังขยะ สิบห้า ล้างมือด้วยน้ำยาล้างมือแห้ง สิบหก เปิดเซตทำแผลอย่างถูกต้อง และใส่ถุงมือคู่ที่สอง สิบเจ็ด ใช้ Non-Tooth Forceps คีบสำลีชุบ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Normal Saline ส่งไปให้ Tooth Forceps ซึ่งจะอยู่ด้านล่างเสมอ บิดหมาดๆแล้วใช้ Tooth Forceps คีบสำลีทำความสะอาดเป็นวงกลม จากขอบแผลออกไปประมาณ สอง นิ้ว ไม่เช็ดย้อนกลับไปกลับมา เช็ดจนแผลสะอาด และเช็ดที่ท่อระบายเพื่อป้องกันการสะสมของเชื้อโรค สิบแปด พับครึ่งผ้าก๊อซแล้วสอดใต้แผลเดรน สิบเก้า ปิดแผลด้วยผ้าก๊อซให้เรียบร้อย ยี่สิบ ปิดพลาสเตอร์ตามแนวขวางกับลำตัวอย่างถูกวิธี อาจพับมุมเล็กน้อยเพื่อให้ง่ายต่อการแกะครั้งต่อไป ยี่สิบเอ็ด นำของที่ใช้แล้วทิ้งขยะติดเชื้อ แล้วนำเซ็ตทำแผลฉีดน้ำยาทำความสะอาดตามนโยบายของโรงพยาบาล
ก็จบลงแล้วนะคะน้องๆสำหรับการสาธิตทำแผลเป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่า คงได้ความรู้กันไปมากเลยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ค่ะพี่แบมขนาดเป็นคนทำเองอะยังรู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้เลยอะค่ะแถมยังได้ทักษะการทำแผลเพิ่มไปในตัวด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกพี่ตัวแทนนักศึกษาชั้นปีที่ สอง คณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกน้องจะสามารถนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปต่อยอดในการเพิ่มพูนทักษะได้ค่ะสำหรับวันนี้พวกพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย